เรามักจะคิดความนิ่งเอาเองว่านิ่งคือจิตจะไม่กระดิกก็เนี่ยบอกกี่ครั้ง จิตคนมันไม่มีใครจะนิ่งมั้งเนี่ยเพราะธรรมชาติจิตเป็นอย่างนั้น มันจะต้องเกิดดับตลอดคุณก็ไปนั่งคิดเองจิตฉันไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่งเจ็ดวันแล้วไม่นิ่งทำยังไงสิบปีก็ไม่นิ่ง ไม่นิ่ง นะสมาธิถึงระดับที่เจ็ดยังไม่นิ่งเลยยังมีการเกิดดับเลย เพราะโยมไปคิดเองว่านิ่งคือต้องไม่ขยับ บอกแล้วว่าไม่ขยับไปในอะไรอกุศล แค่นั้นเอง สงบแล้วเรียกปฐมฌาน ใช่ไหม อืม จำอย่างเดียวก็ได้ ไม่เคลื่อนไปในอกุศลจบแล้ว หลุดพ้นได้แล้ว แล้วก็เห็นเกิดดับ ไม่ยอมจับประเด็นง่ายๆนี่ไปหาจับประเด็นยากปฏิจจสมุปบาทเริ่มงงแล้ว อะไรว่าปฏิจจสมุปบาท ใช่ไหม เออ ใช่ไหม ไปหาจับประเด็นยากเอาเองใช่ไหม อ่า ทุกเรื่องในโลกธาตุมันมีศัพท์เทคนิคของมันหมดนะโยมจะไปเรียนหมอก็มีศัพท์เทคนิคนะอืม จะไปเป็นอะไรมันมีเทคนิคหมดนะ อืม เดินบิณฑบาตเนี่ยเข้าถึงอาชีพอะไรขอทานยังต้องมีเทคนิคเลย เอ๊ะจะขอไงมันได้เยอะๆวะ <laughs> ใช่ไหมอ่า ชาวนาในหว่านข้าวยังต้องมีเทคนิคเลย อาตมาเห็นชาวนาเดินหว่านข้าวต้องตีหน้ากระดานเป็นระเบียบเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันสม่ำเสมอ <coughs> นะไปนี่ปึ๊บปึ๊บใครเดินนำหน้านี่จะถอยหลังมานิดใครเดินช้าเดินเร็วขึ้นเรียงหน้ากระดานไปเป็นสิบยี่สิบคนตามแผงนาอย่างเนี้ยใช่ไหมอืม นั้นอันนี้มันเป็นพื้นฐานเลยโยม โยมไปไถนาก็ต้องมีศัพท์เทคนิคของเขาอะ ยังรู้จักคำว่าคลองแอนไหม อาตมาก็เพิ่งมารู้จักอยู่ที่เนี่ยแหละอะไรว่าคลองแอน <laughs> นะคลองแอนคือคลองซอยที่เชื่อมระหว่างคลองคลองซอยหลักคือคลองสิบกับสิบเอ็ด แต่ละคลองจะเรียกว่าคลองแอน อ่า technical term ใช่ไหม มันมีหมดนะโยมทุกสาขาอาชีพใช่ไหม อ่า <coughs> นะ เยอะ สำโลก รู้ไหมสำโลกคืออะไร อาตมาก็ไม่รู้ <laughs> สำโลกอะไรว่าสำโลกเห็นชาวนามาพูด อ๋อไอ้ไอ้คลองที่มันวิ่งไปเพื่อส่งน้ำไปยันปลายนาเนี่ย หรือเรียกอย่างลำกระโดง นะเห็นนะมันพูดอะไรของมันวะ <laughs> ไม่รู้เรื่องนะค่อยๆเข้าใจไปทีละคำสองคำเหมือนกันโยม นะอืม <coughs> อย่างเงี้ย นั้นพุทธศาสนาก็เหมือนกัน พระเจ้าก็บอกวิธีที่ง่ายไว้แล้วละความเพลินโยมจำอันเดียวอาตมาถึงบอกโยมจำคำเดียวนะ จิตโยมหลุดพ้นได้แล้ว แล้วโยมก็นั่งไปรู้ลมละความเพลินรู้ลมละความเพลินเจ็ดวันมหาศาล ผู้เจ้าเทียบเนี่ย <coughs> ทำบุญกับพระอรหันต์ร้อยองค์ ยังสู้รักษาศีลครั้งเดียวไม่ได้ รักษาศีลร้อยครั้งยังสู้ตั้งสมาธิครั้งเดียวไม่ได้ เพราะโยมไม่รู้สิ่งที่พระเจ้าบอกไว้ใช่ไหม โยมนั่งมาเจ็ดวัน อันนี้ส่งมากกว่ารักษาศีลร้อยเท่าตัว มากกว่า <coughs> ให้ทานกับพระอรหันต์ร้อยองค์เนี่ยอีกร้อยเท่าตัว นะมหาศาล ใช่ไหม เรื่องไม่ได้ไม่มีเลิกคิดได้เลยว่าไม่ได้ แล้วจะได้อะไรต่อไปเยอะแยะ ใช่ไหมอ่า แค่โยมจำพระสูตรได้อย่างที่อ่านให้ฟังเมื่อเช้า โยมตายไปเกิดเป็นเทวดาแน่นอนใช่ไหมอ่า แล้วจะปรินิพพานในภพเทวดาด้วยอย่างนี้อืม อืม
คือถ้าเรา ถ้าเรานั่งนี่นะคะ เราคิดไปถึงอะไรถ้ามันไม่ใช่กุศลธรรมเราก็ทิ้งเหรอคะ
อือฮึ ถูกต้อง
คือคือให้ให้ไวกับว่าสิ่งที่เราคิดถึงเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งดีเท่านั้นใช่ไหมคะ
จริงๆไม่คิดเลยดีที่สุด เพราะทุกขณะแห่งความคิดเนี่ยมันคือการเกิดถูกต้องไหมจิตไปรู้คือจิตเกิดจิตเกิดจะเดินไปสู่ตาย ใช่ไหม เนี่ย แต่เราทิ้งทุกความคิดไหวไหมไม่ไหวพุทธเจ้าเลยจัดลำดับทิ้งอกุศลก่อนนะอืม
นี่นี่คือสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า
หลักการเบื้องต้นเลย
ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปก็คือเราต้องไม่คิดเลย ใช่ไหมคะหมายถึงว่าควรจะ
กว่ากว่าจะถึงจุดนั้นน่ะจนตายอะได้เปล่าใช่ไหมเพราะนั้นตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องไป
ค่ะ
ยังไม่ต้องไปตั้งเป้าก็ได้
ฟังพระอาจารย์มากไงคะก็เลยคิดไปถึงเรื่องนู้นเลยมีความรู้สึกว่าไอ้ที่เราทำตรง่นี้มัน
ใช่ ใช ใช่
มัน
ใช่ ยังไม่ยังยังไม่ได้ฝึกวิ่งเลยใช่ไหมคิดไปถึงโอลิมปิกเลย
มันอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวฝึกวิ่งก่อนฝึกวิ่งก่อนอย่างนี้ใช่ไหมอ่า อันนั้น
ที่ที่เข้าใจนี่คือถูกใช่ไหมคะพระอาจารย์ที่ว่าที่ว่าถ้าเราคิดเรื่องอะไรเนี่ยเราจะต้องเอาจิตไปคิดถึงเรื่องที่ดีเท่านั้นตอนที่เรายังยังยังกำหนดจิตให้มาอยู่กับลมหายใจตลอดเวลาไม่ได้
ถูก อือฮึ
ใช่ไหมคะ
คือถ้าโยมยังกำหนด อยู่กับลมหายใจไม่ได้ผู้เจ้าบอกให้คิดสามเรื่องถ้าจะคิดเป็นประโยชน์นะ <coughs> พระโยมจะรู้ได้ไงอะไรเรื่องดีที่ควรคิด ใช่ไหมผู้เจ้าก็บอกอีกเรื่องดีที่ควรคิดคืออะไร พิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายตนะเป็นปฏิจจสมุปบาท พิจารณาร่างกายให้เป็นธาตุดินน้ำไฟลม พิจารณาว่าอ๋อธาตุเนี่ยร่างกายเนี่ยมันประกอบด้วยอายตนะห้าตาหูจมูกลิ้นกายใช่ไหมอ่าและเราก็มีจิตในการรับรู้ธรรมอารมณ์ พิจารณาโดยปฏิจจสุบาทคือก่อนอะไรมีอะไรมี ก่อนความอยากมีอะไรมีเนาะ ใช่ไหม อ่า ก่อนความยึดมีอะไรมีขึ้น อาตมาก็เคยอธิบายง่ายๆแล้วว่า โยมอยากไปซื้อเสื้อสักตัวเนี่ย <coughs> เสื้อมีตั้งหลายร้อยตัวไม่หยิบแต่ทำไมอยากหยิบเสื้อตัวนี้ก็เพราะโยมพอใจก่อน <coughs> พอใจต้องมาก่อนอยากจึงตามมา ง่ายๆพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง เนี่ยเวลาบอกธรรมะพิสูจน์ได้อย่างเนี้ย ทำไมโยมไม่พูดโอ้ดิฉันเข้าใจ ผู้เจ้าพูดมา สองพัน กว่าปีเหมือนอาการจิตดิฉันเลยเพราะดิฉันเคยไปเดินห้างแล้วมีอาการจิตอย่างนี้ โยมปฏิเสธหมดเลยฉันไม่เข้าใจอะไรเลยโอ้โอเวอร์เกินไปใช่ไหม อืม
เข้าใจค่ะแต่เอามาเชื่อมกันไม่ได้ค่ะพระอาจารย์
อืม
เอามาเชื่อมกับสิ่งที่ทำอยู่ไม่ได้ คือเข้าใจในในในแต่ละเรื่องที่ที่พระอาจารย์พูดนะคะแต่ว่ามันมันแตกออกเป็น
อืม อืม อ๋อ
มันเป็นก้อนๆนะคะมันไม่ไม่โยงกันนะ
ยัง ยังไม่ต้องโยงกันได้ขนาดนั้นคนที่โยงกันได้นี่ต้องโอ้ต้องเห็นภาพต้องเก่งพอสมควรใช่ไหมอ่า เพราะนั้นเราโยงไม่ได้ไม่เป็นไรขอให้เข้าใจในแต่ละจุดแต่ละจุดฟังแล้วเข้าใจพอแล้ว ใช่ไหม อ่าและจับประเด็นว่า ฟังมาทั้งหมดแล้วเราจะทำอะไรวะอ๋อรู้ลมไป ละความเพลินจบละแค่นี้ วันคืนผ่านไปเดือนสองเดือนปีสองปีมันจะค่อยๆเข้าใจเองค่อยๆเข้าใจเอง สิ่งที่อาตมาพูดมันไม่ใช่วันสองวันเดือนสองเดือนไม่ใช่เข้าคอร์สเจ็ดวันสิบวันแล้วทะลุปุโป่งหมดเลยแจ่มแจ้งแทงตลอดไม่ใช่ โอ้โหห้าปีสิบปีโยม สั่งสมไปวันละเล็กวันละน้อยเรื่องแต่ละเรื่องที่มาบอกโยมเจ็ดวันเยอะแยะมากมายกว่าจะรู้หกเดือนรู้เรื่องหนึ่งปีรู้นิดหนึ่งสามเดือนรู้อีกหน่อยหนึ่งนะ มันก็ต้องอย่างเงี้ยค่อยๆไป โยมใจร้อนเจ็ดวันสิบวันฉันจะให้ได้ทะลุหมดเลยเห็นภาพว่าโอ้โหมันไม่ขนาดนั้นนะนะอืม
แล้วเรียนถามพระอาจารย์ต่อนะคะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเรามาตั้งใจทำเนี่ยแต่พอเรากลับไปที่โลกโลกของเราอะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เนี่ยค่ะที่พระอาจารย์บอกว่าใช้
อือฮึ
อธิษฐานการงานใช่ไหมคะ
การงานใช่
ที่ที่ว่า จิต
อ่าฮะ
อยู่กับสิ่งที่ทำใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะที่จะกระตุ้นให้เรามันนั่งลงนั่งสมาธิอย่างเงี้ย ทำสมาธิเงี้ยคือคือเข้าใจค่ะเพราะว่าพี่น้อยก็ก็เล่าให้ฟังว่าสมัยพี่น้อยเป็นแอร์เนี่ย
สิ่ง อือฮึ อือฮึ
พี่น้อยก็จะใช้วิธีว่าเอาจิตไปจับ
อือฮึ
ค่ะกับอาการอะไรเนี่ยค่ะแต่ว่า ถ้าอยากที่จะมีแรงกระตุ้นที่จะว่ามี เวลาที่จะมานั่งทำอย่างเงี้ย
อือฮึ
พระอาจารย์ มี มีอะไรที่ที่จะแนะไหมคะว่า กระตุ้นตัวเองได้ยังไงว่าจะต้องมานั่งทำสมาธิแบบนี้
สิ่งที่จะกระตุ้นตัวเองเนี่ยพระเจ้าตรัสไว้แล้วนะเหตุแห่งการปรารภความเพียรคืออะไร เช่น <coughs> มองในเรื่องว่าเนี่ยเราจะต้องตายนะ อืม เราเดินกลับกุฏิพลัดตกหกล้มนะงูตะขาบแมลงป่องจะกัดเรานะอ่า เกิดอาพาธนะ ความป่วยไม่แน่นอนนะความตายไม่แน่นอนจะมาถึงเรา นะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ กระตุ้นเตือนเราทั้งนั้น เราต้องนึกคิดบ่อยๆจิตคิดเรื่องใดมากๆจิตจะน้อมไปตามอาการนั้นๆนะ นั้นโยมก็ต้องคิดเรื่องแก่เจ็บตายให้มาก โยมเดินไป ไอ ซี ยู มั่งสิโอ้โหนี่ก็ตายนี่ก็ตายนี่ก็ขาขาดแขนขาด ออกมาสลดเลยอยากปฏิบัตินะ อยู่ไปสักเดือนหนึ่งจืดอีกแล้วเดินผ่านไปใหม่ ไปนั่ง ไปนั่งดู ไอ ซี ยู อีกสักรอบใช่ไหม มันจะจืดอย่างเงี้ย นะอาตมาเข้าวัดไปปฏิบัติปุ๊บออกมาโอ้โหขยันนะฟิตอยู่พักนึงเหี่ยวอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหม พอกำลังตกปุ๊บก็อ่ะ เราก็รักศีลมารักษาให้เข้มขึ้นมา นั่งสมาธิมาพยายาม <coughs> สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆเป็นไปเองตามกำลัง มันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่เงี้ยเป็นห้าปีสิบปีนั่นแหละนะ นะทำมาห้าปีสิบปี เราทำมาทำอะไร ใช่ไหมอ่าขนาดเป็นนักเรียนอยู่ทำงานอยู่ทำมาสิบปีแล้ว ได้อะไรไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นเห็นอะไรเลย นะแต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ย อุ๊บมันเห็นเยอะเหมือนกันนะ <coughs> สติโยมจะดีขึ้น การรับรู้อารมณ์ทันต่ออารมณ์ของโยมจะดีขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมดีขึ้นไวขึ้น เราไม่เคยทันอารมณ์โลภโกรธหลงเราก็จะทันมากขึ้น ห้ามไม่ได้ไม่เป็นไรโยมทันก็ยังดี ทันว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าชื่อว่าผู้นั้นเป็นผู้มีสัมปชัญญะ ในการรู้ตัว ในกรณีแห่งการมีความโลภโกรธหลงอย่างนั้น รู้ตัวแล้วก็เก่งแล้วแต่ก่อนนี่โกรธไม่รู้ตัวนะใช่ไหมเดี๋ยวนี้รู้ตัวออกโกรธแล้ว นี่ดีขึ้นแล้วนะเนี่ย ถึงบอกโยมไม่มีเครื่องวัดความดีในแบบที่ถูกต้องไง เพราะโยมไปนั่งคิดเองว่าเอ๊ะฉันไม่เห็นก้าวหน้าเลยหลายคนมาบอกเนี่ยนั่งมาห้าปีสิบปีไม่เห็นก้าวหน้าเลยบอก ทำไมโยมคิดว่าโยมไม่ก้าวหน้าก็จิตไม่นิ่งสักทีฟุ้งซ่านคิดเองอีกแล้วนะ อ่า เนี่ย จิตไม่นิ่งเลย มันจะไม่นิ่งยังไง นะ บอกโยมโยมทิ้งอารมณ์ โกรธได้ไวขึ้นไหมล่ะ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงแค่นี้ก็ก้าวหน้าแล้วยังไม่รู้เนี่ยเห็นไหม อ่าเพราะไม่รู้ว่าเครื่องวัดความก้าวหน้าคืออะไร เราถึงขึ้นพระสูตรให้เนี่ยหลักๆให้เข้าใจว่า เครื่องวัดความก้าวหน้าคืออะไรผลคืออะไรหลักปฏิบัติคืออะไร บอกหลักหมดเลยเพื่อให้โยมเนี่ยไม่ต้องคิดเองอย่าคิดเองหลักการภายใต้หลักการนี้ศาสดาตรัสไปแล้ว ใช่ไหมอ่า พอโยมรู้เออ เมื่อห้าปีที่แล้วฉันโกรธแล้วฉันไม่รู้ตัวโอ้เดี๋ยวนี้รู้ตัว นะแต่ก่อนโกรธข้ามวันเดี๋ยวนี้เหลือไม่กี่ชั่วโมงนี่ก้าวหน้าแล้วนะเนี่ยอย่าไปคิดอย่างอื่นที่ไปหาวิธีอื่นดิ คนน้นบอกเห็นแสงฉันไม่ก้าวหน้าแสงไม่เกี่ยวนะ ไปหาเครื่องวัดวิธีอื่นมาอีกเห็นนะอ่า จับหลักอยู่กับพระพุทธเจ้านี่ นะอ่า <coughs> แล้วบอกจิตฉันไม่นิ่งสักที ดันเอาสมาธิมาเป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าผู้เจ้าไม่เคยบอกเรื่องสมาธิเป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าเลย ใช่ไหมอืม สมาธิเจ็ด ระดับแรกเนี่ยมีเกิดดับหมดนะโยมโอ้โหขนาดอรูปสัญญายังมีการเกิดดับของจิตเลยโยมจะให้จิตนิ่งนั่งปีสองปีไม่มีทาง มันไม่เคลื่อนไปในอกุศลนะหรูแล้ว แค่นี้ นะเออให้รู้ตัวว่าเฮ้ยสุดยอดละ ใช่ไหมแค่นี้โยมโอ้โหสบายใจใช่ไหมเนี่ย อาตมาถึงพยายามบอกเน้นเครื่องวัดของพระพุทธเจ้าโยมต้องจับประเด็นนะนะเฮ้ยฉันทำแค่นี้เบสิกใช่ไหมฉันทำแค่นี้จิตไม่คิดอกุศลฉันพอละอืม แค่นี้โยมทำไปเลยห้าปี ใช่ไหมไม่ต้องคิดอะไรมากทิ้งอกุศลทิ้งอกุศลทิ้งอกุศล โยมทำแค่นี้ได้มรรคอะไรเนี่ยสัมมาสังกัปปะ ทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลาและทำสัมมาสังกัปปะอย่างเดียว หลุดพ้นได้ ง่ายไหมง่าย ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยจับสัมมาสังกัปปะอย่างเดียวพระเจ้าบอกใครคิดทำอย่างนี้ชื่อว่ามีสัมมาทิฏฐิ โยมได้สัมมาสังกัปปะได้สัมมาทิฏฐิความเพียรนั้นเป็นสัมมาวายามะ สติของเธอนั้นเป็นสัมมาสติ นะ สมาธิของเธอนั้นเป็นสัมมาสมาธิ โยมไม่ต้องคิดเรื่องสมาธิก็ได้จิตที่มาคอยทิ้งอกุศลเนี่ยพระเจ้าบอกเธอได้สัมมาสมาธิแล้ว นี่พยายามอธิบายแง่มุมที่ง่ายที่โยมไม่ต้องไปคิดอะไรมากฉันทำรู้ลมหายใจอย่างเดียวจบละทุกอย่าง เห็นนะ แล้วโยมไม่ต้องไปตะกายว่าคนโน้นก็ได้อย่างคนนี้ก็ได้ไม่ต้องฉันตรงตามพระเจ้าจบแล้ว ใช่ไหมไม่เหมือนใครก็ช่างมันสิ ใช่ไหมฉันเหมือนพระเจ้า
อาจารย์คะแล้วถ้าคนที่เขาไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะ
อืม
แต่ว่าเขารักษาศีลนะคะ
อืมอืม
เขาก็ จะไปเกิดในที่ดีไหมคะ
ก็แบบที่ปริปาชกก็เจอไง รักษาศีลดีแล้วไปเกิดในนรก ใช่ไหมอืมเพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ไม่เคยคุมจิตนะโยม ใช่ไหม ปฏิบัติเนี่ยมาปฏิบัติจิต นะ โยมมีศีลดีแล้วใจยังฟุ้งไหมล่ะฟุ้ง แล้วตอนตายโยมคุมได้ไหมล่ะว่าจิตฉันจะไม่ไปคิดอกุศล โยมคิดว่าศีลโยมดีเนี่ยแล้วจิตจะไม่คิดอกุศลเลยเหรอ ยังมีอกุศลอยู่เพราะเราไม่รู้หลักการว่าเราควรฝึกจิตอย่างไร เพราะนั้นอันดับแรกพื้นฐานของการหลุดพ้นคือต้องไม่คิดอกุศล การพยาบาทเบียดเบียนสามความคิดนี้ โยมจำหลักการนี้ตัวเดียวไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยอะไรเลยโยมจำไว้ให้มั่นเนี่ยท่องบทเป็นชนะนี้ได้จบแล้ว แค่นี้ โยมหลุดพ้นได้แน่นอน ใช่ไหม อ่าเห็นนะ นั้นเราพยายามเนี่ย ตอกย้ำพระสูตรเนี่ยในแต่ละชั่วโมงเนี่ยพระสูตรง่ายๆนะสั้นๆตอกย้ำไปรู้ไม่ต้องเยอะไม่ต้องหลายพระสูตรจำแค่นี้พอ รู้แค่นี้ละความเพลินพูดมันอยู่นะละความเพลินอยู่กับลมหายใจลมหายใจชั่วลัดนิ้วมือทิ้งอารมณ์ได้เร็วกับพริบตานะอย่ามีจิตผูกกับอารมณ์นะอ่า <coughs> วนอยู่อย่างเนี้ย ให้โยมจับประเด็นให้ได้ว่า จะกี่พระสูตรก็ตามพระเจ้าพูดวนอยู่แค่เนี้ย หาพระสูตรที่พระเจ้าพูดวนกัน อยู่เนี้ยมาให้โยมเพื่อให้โยมเห็นว่าความสำคัญหัวใจมันอยู่แค่นี้หลักการไม่มีอะไร นะ ไม่ต้องไปดิ้นรนว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรอีกไหมมันจะมีอะไรไม่ต้องแค่นี้ นะแค่นี้หลุดพ้นได้แล้ว นะอ่า ส่วนโยมจะก้าวหน้าหรือไม่ หลุดพ้นได้ เร็วหรือไม่อยู่ที่โยมมีความเพียรไหม นะอินทรีย์ห้าเนี่ยโยม มั่นคงขนาดไหนมากน้อยขนาดไหน ศรัทธาไหมเพียรไหมฝึกสติเรื่อยๆไหม <coughs> นะ สมาธิปัญญาเป็นยังไง หมั่นทำไหมมีวินัยในตัวเองหรือเปล่าอย่างเนี้ย เห็นโน่นเห็นนี่ก็พิจารณาเห็นความเสื่อมเรื่อยๆ นะ อาตมาเดินแถวไปเรียนนะ จาก <coughs> ฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเดินกลางถนนไปรถสวนไปสวนมา เห็น นะ ผ่านตึก เอส แคป ของสหประชาชาติเห็นรถอู้รถสวยนะ เห็นรถสวยปุ๊บเกิดขึ้นเลยอ๋อสวยรีบพิจารณารถ พิจารณารถเป็นของปฏิกูลเป็นอสุภะรถเปื่อยรถผุรถพัง นะอ่า ก็ใช้ปัญญาพิจารณาตลอด นะเห็นนะ เนี่ยเราต้องทำเรื่อยๆ
ท่านภันเตมาร์คได้อ่านเรื่องเรื่องเร่งด่วนที่ต้องกระทำอะค่ะมันมีศัพท์คำหนึ่งที่โยม
อือฮึ
เอ่อยังไม่เข้าใจคือคำว่าอภิชาค่ะเอ่ออันนี้เป็นศัพท์คำเดียวกับคำว่านันทิหรือเปล่าคะ
อภิชาแปลว่าโลภ หรือพอใจ อือแค่นั้นเอง ละอภิชาและโทมนัส ก็บอกอยู่เรื่อยๆอยู่ ละความพอใจไม่พอใจละสุขและทุกข์ละยินดียินร้ายละอภิชาโทมนัสเหมือนกันหมด มันแปลไปสารพัดสำนวน พอใจไม่พอใจอะไรพอใจอภิชาหรือโลภหรือยินดีหรือสุข แค่เนี้ยเห็นนะ อ่า เพราะนั้นโยมสงสัยถามเลย พระเจ้าบอกว่า <coughs> เมื่อเธอเข้าไปพบภิกษุผู้คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยเธอต้องเข้าไปซักไซ้ไล่เลียงสอบถามทวนถามแก่ท่านว่าข้อความนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ใน ด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ โยมไม่ถามแล้วโยมจะรู้ได้ยังไง กว่าโยมจะรู้เองห้าปีสิบปี เหมือนอาตมาศึกษาทีแรกอาตมาไม่รู้จะถามใครก็นั่งทนทู่ซีมันไปห้าปีสิบปีไป ค่อยๆแกะเองมันก็นานนะอาตมาถึงบอกสามเดือนเจอคำตอบทีหนึ่งหกเดือนเจอคำตอบทีหนึ่ง โยมมาปุ๊บถามปุ๊บตอบได้จบ หมูอาตมาต้องเยอะใช่ไหม แล้วถ้าไปเทียบกับพระเจ้าเนี่ยโอ้โหนอนบนหนามเดินบนหนามอดอาหารยิ่งลำบากจัดเลยใช่ไหม อ่า ใครมีปัญญาในการถามเนี่ยพระเจ้าบอกว่า วิบากคืออะไร ถ้ายังต้องเกิดต่อไปผิวพรรณผ่องใสมีผิวดุจสีทองผิวละเอียดนะอ่า